บัดนี้วันที่27สิพฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่6ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์เขียวชอุ่มขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชา แต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ สัมมันตาจักกวาเลสุอัตตาคัชชนตุเทวตาสัทธรรมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจารปเปคิริสิคารัตเตจันตริเควิมาเนีเปรัเทจกขาเมตรุวนะคาหเนเคหาวัทุหีเขเต ภูมิมาจายันตุเทวาชาลัทธะวิสเมยขขาคันทัพพนาคาติดท่านตาสันติเกยังมุนิวรวจันงสารโวเมสุนันตุธรรมมาสวนาคารโอายมพันตาธรรมมาสวนาคารโอายมพันตาธรรมมาสวนาารโอายมพันตานั้งหม นะโมตัสสะภ h คะวะ a t อะระหะโตสัมมาสั p พุทธัสสะน o โมตัสสะภะคะวะโ r อะระหะโตสัมมาส u มพุทธ n สส o t a โ s ตัสสะภะค t ว r a ตอะร s หะโตสัมมา t ัมพุทธพุทธังสารนังคัจฉามีธรรมังสารนังคัจฉามี สร้างขังสารนังคาชามีทุติยัมปีพูดทางสารนังคาชามีทุติยัมปีทำมังสารนังคาชามีทุติยัมปีสร้างขังสารนังคาชามีทุติยัมตัติยัมปีพูดทางสารนังคาชามีตัติยัมปีทำมังสารนังคาชามีตัติยัมปีสร้างขังสารนังคาชามี นาทิเมสารนังอันยังพุทธเมสารนังวารังเอเตนะสัจจวัตเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวารังเอเตนะสัจจวัตเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสารนังอันยังสร้างโคเมสารนังวารัง gucken nas acawa cenya sotimi होu sapata.